สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่เบิร์ดด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตสอบถามพี่เบิร์ดค่ะ ซื้อรถกับทางพี่บุ๋มเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็รวดเร็วครับใช้เวลาไม่นานในการรับรถเนาะจริงๆเราทดลองขับกับทางนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ยังรู้สึกประทับใจกับที่นี่อยู่ก็เลยกลับมานะครับ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ก็ดูเป็นรุ่นสปอร์ตไว้แต่ว่าดูแล้วระยะเวลาในการรอมันอาจจะนานนิดนึง
ค่ะ
ก็เลยขยับมาเป็นรุ่นไทเทเนียมอะครับก็ใช้เวลาน้อยกว่า
อืม ใช้เวลาในการรับรถเซ็นเอกสารกี่วันคะ
เอ น่าจะ ภายใน1 อาทิตย์นะครับ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ รับรถ
อ๋อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์รับรถเลยโหถือว่าเร็วมากเลยค่ะ
3 ถึง 4 วัน ครับ
แล้วก็ของพี่เบิร์ดซื้อเป็นเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์คะ
เงินสดครับ
โอ้แล้วประกอบอาชีพอะไรคะพี่เบิร์ด
เป็นวิศวกรครับ
อ๋อเป็นวิศวกร
ครับ
ก็ใครที่กำลังมองหารถใช้งานแล้วก็มีอาชีพเดียวกันกับพี่เบิร์ดก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะการต้อนรับภายในโชว์รูมของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าดีมากครับ
การต้อนรับโอเคเลย
ครับ
<laughs> โอเค ตัวรถเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้สัมผัสได้ดู
<laughs> ก็ตรวจสอบดูแล้วครับได้รับของแถมต่างๆครบถ้วนดีครับ
ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาที่โชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะต้องขอขอบคุณพี่เบิร์ดด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฟอร์ดพระราม5ทุกคนคือครอบครัว
ขอบคุณครับ
คันที่หนึ่งของฉันเดือนนี้